สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม carxdriftracing2 และตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับผม CoNela สำหรับวันนี้ผมก็จะเอารถ Toyota Supra มาดริฟชิวๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็รถคันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพียงแค่ทุกคนเห็นลายทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นรถที่มาจากหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็ผมจะไม่ขอพูดกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมพูดออกไป ผมมักจะพูดข้อมูลผิดเสมอนะครับ เวลาที่ผมทำคลิปลงแต่ละคลิปแต่ละวันนี่คือผมแบบ พูดข้อมูลผิดตลอด คือแบบไม่ศึกษามาก่อนว่างั้นเถอะคือผมต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมจริงเลยนะครับ คือผมแบบ ไม่ได้ศึกษามาก่อนนะครับ คือผมไม่ค่อยมีเวลาศึกษาเท่าไหร่นะครับ ก็เอาจริง ๆ ถามว่าทำจะไปศึกษามาก่อนแล้วก่อนมาทำคลิปเนี่ยถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะครับ แต่แบบมันต้องใช้เวลาสักนิดนึงแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาเวลามีจำกัดนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องแบบคิดได้มาทำคอนเทนต์เลยคิดคอนเทนต์ไหนได้ก็ผมก็นั่งอัดเลยนั่งอัดแบบสดๆเลยครับ ไม่มีการคิดการแบบจดรายละเอียดอะไรแต่อย่างใดนะครับ คือผมไม่มีแบบนั้นนะคือผมแบบทำสดๆเลยครับนะคือแบบคิดอะไรได้สมองคิดอะไรได้ ผมจะทำคิดอะไรได้จะทำคอนเทนต์อันนี้ปิ้งทำคอนเทนต์อันนี้ปิ้งทำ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 มันอย่างเดียวครับนะ ก็ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมตัดสินเอาแต่ผมจะทำให้เต็มที่สุดโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับแหมบ่นอะไรไม่รู้นะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยดูหน้าตารถคันนี้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันเท่หรือเปล่านะครับโอเค let's go นี่นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นหน้าตาของรถ Toyota Supra ของพี่Paul Walker ของเรานั่นเองนะครับก็ไม่พูดอะไรเยอะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียด ผมจะไม่ขอพูดถึงเรื่อง ในหนังเรื่อง Fast แล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพูดข้อมูลผิดเนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้โอ้โหเท่อยู่นะ ส่วนลายนี้คือ ผมไปซื้อมาในเวิร์กช็อปนะครับก็ไป ลองหาดูได้นะครับก็มีเยอะแยะเลยลายนี้จริงๆลายที่ผมซื้อมานี่มันก็แบบสีไม่ค่อยเหมือนในหนังเท่าไหร่ผมก็มาปรับเปลี่ยนปรับแต่งนิดหน่อยก็รู้สึกว่ามันไคแหน่ขึ้นมาครับไคแหน่ นะครับก็จะมีประมาณนี้โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสเปครถคร่าวๆนะครับว่ารถคันนี้มีแรงม้าเท่าไหร่นะครับโอเคไป let's go โอเคครับทุกคนครับมาครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า garage ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยดูแรงม้ารถคันนี้นะครับว่ารถคันนี้มีแรงม้าเท่าไหร่นะครับโอเคนี่ครับท่านผู้ชมรถคันนี้เนี่ยมีแรงม้าอยู่ที่725แรงม้าเป็นรถระดับ4นะครับเป็นรถระดับ4ถือว่าแรงม้าก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับระดับ4แรงม้า700ก็ ไม่เวอร์เกินนะครับไม่เวอร์เกินส่วนแรงบิดนี่จะอยู่ที่827นิวตันเมตร0ถึง100ที่ผมจูนไว้จะอยู่ที่ 3.7 วิโดยที่ผมใช้ยางเป็นยาง semi-slick ส่วนน้ำหนักรถเนี่ยจะอยู่ที่ 1,438 กิโลกรัมก็ ถือว่าหนักเอาเรื่องนะ คือผมขอพูดหน่อยนิดนึงนะครับคือรถคันนี้เวลาที่ผมจูนผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไงไม่รู้อ่ะคือจูนยังไงมันก็ drift แบบมัน drift ยากครับมัน control รถยากนั่นเองครับคือผมพยายามปรับแต่งให้มันรถอ่ะมัน drift ได้ง่ายขึ้นแต่ผมปรับยังไงยังไงรถคันนี้มันก็เป็นเหมือนมันแปลกๆไงไม่รู้เหมือนมันหนักเครื่องมันอะไรอย่างเงี้ยยังไง ก็รถคันนี้นะครับชื่อในเกมมีชื่อว่า Wanderer L30 นะครับนะ Toyota Supra ชื่อในเกม Wanderer L30 เป็นรถระดับ 4 นะครับ โอเคครับทุกคนต่อไปเนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูชุดแต่งรถคันนี้ว่าชุดแต่งเนี่ยมันมีชุดแต่งอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเจ้ารถ Supra เนี่ยโอเคกดเข้าไปเลยในชุดตัวถังนะครับ เดิมๆจากโรงงานไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับจากเดิมๆหน้าตาโรงงานก็ท่านผู้ชมก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วเพราะว่ารถที่ ในชีวิตจริงนะครับคนที่แบบชอบพวกรถ Supra โดยส่วนมากคนที่แบบเล่นรถ Supra เงี้ยเขาจะแบบ เล่นทรงเดิมๆนะครับทรงอย่างนี้ครับคือแบบเห็น Supra ทรงเดิมนี่คือรู้เลยว่านี่ Supra ของแท้นะครับแต่ถ้าใส่ชุดแต่งแบบนี้เข้าไปก็จะมีคนแบบว่าเอ้ยรถบ้าบอคอแตกอะไรวะเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ดูจากลายดีๆก็หน้าตาก็อาจจะประหลาดนิดนึงนะครับนะเนี่ย คือหน้าตาแบบประหลาดมากชุดแต่งอะไรเนี่ยนะท่านผู้ชมก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับนี่คือชุดแต่งบ้าบอคอแตกอะไรบ้างนะครับ โดยชุดแต่งจะมีอยู่ทั้งหมด4ชุดแต่งนะครับก็นี่ครับชุดแต่งที่1ก็สวยใช้ได้นะครับ ชุดแต่งที่2โหดนะครับมีกองอยู่ด้านหน้าชุดแต่งที่3นี่เป็นชุดแต่งที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ส่วนชุดแต่งที่4ก็เป็นชุดแต่งในหนังเรื่องFast and Furious นั่นเองนะครับทุกคนก็ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ซื้อแต่งชุดที่4นะครับก็เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีทองนะครับเป็นอะไรว่าวันนี้ลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> ผมพูดเร็วเกินไปมั้งโอเคผมจะพยายามจะพูดช้าๆนะครับก็ผมจะขอเลือกเป็นชุดแต่งชุดที่3แล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนฝากระโปรงรถสักนิดนึงทุกคนให้มันเข้ากับในหนัง นี่โอ้โห 7,900 แค่ฝากระโปรง 7,900 แพงแพงชิบหายเลยโอเคนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไป drift ชิวๆเลยนะครับจะได้เป็นการไม่เสียเวลาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนก็ช่วยกดไลค์ผมคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe 1กระดิ่งด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับในเวลาที่ผมลงคลิปจะได้รีบเข้ามาดูรีบเข้ามาคอมเมนต์นะครับนะ ที่ช่วยผมหน่อยนะครับนะโอเคทุกคนไปเราไป drift ชิวๆกันเลยครับ เดี๋ยวและอีกอย่างหนึ่งสำหรับเซตจูนใครที่อยากได้เดี๋ยวผมจะลงขายไว้ให้ในเวิร์กช็อปนะครับทุกคนเป็นชื่อ CoNela นะครับของรถ Toyota Supra คันนี้นะครับนะผมก็ได้จูนไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคไปทุกคนเราไป drift ชิวๆกันเลยครับไป มาครับทุกคนครับด่านแรกที่เราจะมา drift ชิวๆในวันนี้มีชื่อว่ามาโรพาร์คด่านที่9นะครับ อ่ะโค้งในตำนาน โอ้โห ว้าว สวยจัด กว่าจะทำได้ท่า backward เนี่ยโคตรแบบ โคตรลุ้นเลย คือโค้งแต่ละทีคือลุ้นแบบ มันจะหลุดโค้งเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย เนียนๆไป เบาๆตรงนี้เบานิดนึงครับ ถ้ารถมันจะแหกโค้งพยายามแบบเลี้ยงคันเร่งเอาก็ได้นะ และอีกอย่างรถคันนี้เนี่ยมี6เกียร์นะครับนะ อ้าว มาถึงตรงนี้ทีไรเสียคูณ5ตลอด ผมก็แปลกเว้ย backward ไปอีกหนึ่งที เป็นไงล่ะ mini backward เอาว่ะ แบบนี้ก็พอได้อยู่ ก็ไม่ได้แย่นะครับ เอาผมก็ลืมเปลี่ยนเกียร์คือผมอยากจะบอกทุกคนว่ารถคันนี้ตอนที่ยังไม่ได้จูนอ่ะคือ drift แบบแย่มากครับ คือ drift แย่มาก ถามว่ามันแย่ยังไงก็คือแบบ เวลาที่กดเลี้ยวใช่ไหมคือเลี้ยวช้ามาก คือเวลาเราจะทำท่า backward แต่ละทีแบบ เจอโค้งแบบเล็กอย่างเงี้ยคือบางทีก็เลี้ยวไม่ทันนะผมต้องเอาไปจูนมาใหม่อ่ะ ขนาดเอาไปจูนมาใหม่แล้วมันยังแบบแปลกๆอยู่เลยทุกคนมันเป็นแปลกไงไม่รู้อ่ะผมพูดไม่ถูกอ่ะคือรถมันเป็นหน่วงๆยังไงไม่รู้ ผมพยายามแบบแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีก แต่มันก็แก้ไม่หายโอ้โหผมทำได้ยังไงวะ <laughs> เมื่อกี้ผมทำได้ยังไงวะเฮ้ยมัวแต่พูดไม่งงเลยครับ คือมันเป็นแปลกๆแบบ คือจูนแก้ยังไงก็แก้ไม่หายครับผมก็เลยคิดว่าเอ้าช่างหัวมันเถอะนะครับ ช่างหัวมันเถอะปล่อยมันเลยครับมันดิฟได้ก็พอละ โค้งนี้พลาดอีกแล้วพลาดอีกแล้ว เอ้า เฮ้ย โอ้โหช็อตเมื่อกี้ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ารถผมมันเตี้ยเกินไปแล้วแบบ ท้องรถมันไปขึ้นน่ะคอนกรีต <laughs> รถมัน ลื่นเลยเมื่อกี้รถมันลื่นไปเลยคือผมแบบยังตกใจอยู่เลยช็อตเมื่อกี้โอ้โหคือผมปรับเตี้ยเกินไปไงเดี๋ยวสงสัยผมต้องไปแก้เรื่องความสูงให้ทุกคนก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมจะลงคายให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปแก้ความสูงอีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนครับมาครับด่านต่อมาก็มีชื่อว่ามิลตันไบรท์ด่านที่6นะครับ แม่ด่านแต่ละด่านนี่คือแบบเปิดตัวมาคือเจอโค้งในตำนานเลย เอาว่ะ ไม่เป็นไรไม่สวยก็ช่างมันเถอะครับ <laughs> คือเมื่อกี้ผมได้ไปแก้เรื่องความสูงรถมาแล้วนะครับ ก็เรามาดูพร้อมกันว่ามันจะ มีปัญหาอีกไหม เนี่ยคือรถมันเป็นแบบหนักๆไงไม่รู้ทุกคนคือมันจะแหกโค้งอยู่ตลอด อาจจะเป็นเพราะว่าผมปรับหน้ายางเล็กเกินไปมั้ง นะครับคือหน้ายางนี่มีส่วนนะ คือหน้ายางเล็กเกินไปมันจะทำให้รถเนี่ยไม่ค่อยยึดเกาะถนนเวลาเราดริฟนะครับ ซึ่งถ้าเราปรับหน้ายางหนาเกินไปมันก็จะยึดถนนเกินไปมันจะทำให้รถเนี่ยดริฟได้ ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ มันดริฟได้ใช้เวลาน้อยนะครับมันจะใช้เวลาในการดริฟอะแบบแป๊บเดียวคือรถมัน หน้ายางมันนิ่งอะ อะไรวะหน้ายางมันนิ่งคือหน้ายางมันไม่หมุนหน้ายางมันหนาเกินไป ถ้าปรับน้อยเกินไปก็ไม่ดีอีก คือไม่พอดีอะไรสักอย่างนะครับ คือต้องพยายามปรับให้มันพอดีทุกอย่าง คือบางคนไม่รู้นะครับว่าทุกอย่าง เรียกได้ว่าทุกอย่างเกี่ยวกับการปรับจูนเนี่ยมีผลทุกอันทุกอย่างนะครับ นะ การจูนของเกมนี้มีผลทุกอย่างแม้กระทั่งยางลมแม้กระทั่งหน้ายางแม้กระทั่งความสูงแม้กระทั่งแม้ค่าโทของล้อนะครับ มีผลทุกอย่างปรับนิดปรับหน่อยคือ ถ้าคนเป็นคนที่เซียนเรื่องจูนรถจริงๆคือจะรู้เลยว่าปรับแบบนี้คือ จะรู้สึกได้เลยว่าแบบต้องแก้ตรงนี้ต้องแก้ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือคนที่แบบ เซียนแล้วเรื่องปรับจูนนะครับเขาจะรู้เลยจับรถปุ๊บรู้เลยเหมือนผมเนี่ย ผมปรับปุ๊บ คือถ้าไม่ใช่สไตล์ผมเนี่ยผมจะรู้เลยว่ามันต้องแก้อะไรบ้างนะครับ คือผมพยายามจะปรับให้มันดีฟง่ายที่สุด อุ้ยโค้งในตำนานว่ะทุกคน เฮ้ย ไม่ชนว่ะเอ้ยได้ยังไง เฮ้ยโอ้โหแม่อันนี้คือท่ายากนะครับอย่าหาทำนะครับท่านี้ ถ้าใครไม่เซียนจริงๆอย่าหาทำนะครับคือช็อตเมื่อกี้ผมแบบ ฝึกมาประมาณปีนึงครับกว่าจะได้ท่าแบบนี้ฮะคือผมต้องเล็งแล้วเล็งอีกอยู่ทุยไม่เกี่ยว นะครับผมพูดเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะขำๆกันนะครับ ใครขำวะไม่มีใครขำเลย ว่าจะได้คะแนน R1 จะได้หรือเปล่าเนี่ย คืออีกอย่างคือรถคันนี้เป็นรถที่แดกยางชิบหาย <laughs> เอาจริงๆนะแดกยางชิบหาย อ๋อเป็นไง โอ้โห ว้าว ได้ยังไงถ้าเมื่อกี้คือแบบยังงงอยู่เลยว่าผมทำได้ยังไงเนี่ยเอ้ยคะแนน R1 เฉย ชิวๆไปครับทุกคนแม่ผมไม่คิดว่าผมจะดริฟได้ชิวขนาดนี้นะครับนะกับรถ Supra ที่ผมแบบจูนมาประมาณ20รอบแล้วผมก็รู้สึกว่ามันยังหนักเหมือนเดิม ปรับยังไงก็มันก็ยังหนักอยู่เหมือนเดิมมันแบบเวลามันเข้าโค้งมันดริฟมันรู้สึกหนักไปหมดมันหนักแบบมันแน่นอกอ่ะมันยกออกมาครับทุกคนครับด่านต่อมาก็มีชื่อว่าด่าน Airfield นะครับด่านที่อะไรไม่รู้จำไม่ได้เมื่อกี้ <laughs> ผมเป็นคนขี้ลืมนะครับขอโทษขออภัยท่านผู้ชมจริง ก็ชิวๆกันไปครับด่านนี้ ก็ผมก็ไม่การันตีนะว่าจะได้คะแนน R1 หรือเปล่า เพราะว่าเซจูนผมเนี่ยมันกากชิบหายเลย เนี่ย Supra เวลาขึ้นเกียร์สูงๆนี่มันจะชอบอืดนะ คือน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะเวอร์อะไรเกินนะ มันก็ 1,400 แต่ทำไมผมรู้สึกว่าแบบ รอบเกียร์มันแบบมันสุดเร็วเหลือเกิน ไม่ใช่มันสุดเร็วมันอืดแบบ กว่ารอบจะขึ้นได้แต่ละแบบแต่ละเกียร์คือแบบโอ้โหต้องรอนานมาก คือผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับน้ำหนักรถหรือเปล่านะครับ คือผมพยายามแก้ไขอยู่แบบหลายต่อหลายครั้ง มันก็แก้ไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าคงไม่มีใครเล่นรถ Supra คันนี้หรอกนะครับนะ เพราะว่า รถคันนี้เนี่ยผมอีกอย่างหนึ่งคือผมลืมบอก รถคันนี้เนี่ยมันใช้ทองในเกมซื้อนะครับ มันไม่ได้ใช้เงินในเกม นะครับ เผื่อบางคนนี่อยากจะได้นะครับ สรุปคือเติมเงินซื้อนะครับ รถคันนี้ ไม่รู้ว่ามันจะ Limited Edition ไปถึงไหนนะครับ ทั้งที่รถนี่ก็ไม่ได้มีอะไรดี ไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวาเลยนะ แค่มันเป็นรถที่แบบดังมาอย่างในหนัง เอาจริงๆรถประเภท Supra มันเป็นพวกรถแนวแข่ง drag ใช่ไหมทุกคน ใช่หรือเปล่า ทุกคนช่วยคอมเมนต์ที่ผมรู้ที เพราะว่าผมเห็นแบบใน YouTube อย่างเงี้ย แบบว่าเขาเอาไปแข่งพวก drag ส่วนใหญ่นะ ส่วนน้อยที่จะเอามา drift นะ ถามว่ามันมีไหม มันก็มีคนที่เอามา drift แต่มันก็ส่วนน้อยนะครับ เพราะว่า ด้วยรถที่มันคันใหญ่แล้วมันน้ำหนักเยอะนะครับ ผมว่าถ้าจะเล่นจริงๆไปเล่นพวก GTR ดีกว่า ถึงจะน้ำหนักพอๆกัน แต่ GTR คือแบบรอบแบบจัดกว่าเยอะ นะครับ เอ้ยได้ 47,000ไม่ได้ R1 ชิวๆไปครับ เราไม่ได้กดดันอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็มา drift ชิวๆให้ทุกคนดู ก็แบบว่ากลัวทุกคนคิดถึงพี่ไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ยังแบบ อุตส่าห์เข้ามาดูคลิปกากของผม ผมก็จะสู้ต่อไปในเมื่อยังมีคนดู ผมก็จะทำต่อไปนะครับ โอเคทุกคนมาครับทุกคนครับ ด่านต่อมาก็มีชื่อว่า Parking ด่านที่ 4 นะครับ อ้าวทำไมพี่ไม่เล่นด่านที่อันที่มัน รอบไปเยอะล่ะอ๋อผมขอแบบ เล่นด่านโปรดผมหน่อย คือผมอยากจะบอกทุกคนว่าตอนที่ผมเล่นเกมนี้แรกๆเนี่ย ตอนที่ผมฝึกเล่น เกม CarX เนี่ย ผมเนี่ยจะมาฝึกด่านนี้ประจำนะครับ ถามว่ามีเหตุผลอะไรหรือเปล่าถึงชอบ drift ด่านนี้ ก็จริงๆเหตุผลน่ะไม่ค่อยมีหรอกนะครับแต่ ผมรู้สึก นะใช้ความรู้สึกอีกแล้ว <laughs> ผมรู้สึกว่าด่านนี้มันเป็นแบบมันเป็นด่านที่โค้งเยอะ โค้งเยอะก็จริงแต่ทางมันกว้างครับแล้วทางมันก็ไม่ยาวด้วยคือสมัยตอนที่เล่นแรกๆอ่ะ เราจะไม่ชอบทางที่มันยาวๆใช่ไหมทุกคนเป็นไหมคนที่ฝึกใหม่ๆอ่ะเป็นไหม เราจะไม่ชอบทางที่มันยาวๆเว้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบโอ้โห drift ยากเหลือเกินนะฮะเราจำทางไม่ได้นะครับ ก็ drift แต่ทางนี้แหละอยู่ประจำด่านนี้แหละ เอ้า โอ้โหพูดมายังไม่ทันไรยางจะหมดแล้ว โอ้โหทุกคนดูดิคือ Supra คันนี้เป็นรถที่แดกยางชิบหายไว้วอดเลยโอ้ผมไม่กล้า drift เยอะว่ะทุกคนเนี่ยหลุดโค้งอีกแล้วหลุดโค้งอีกแล้ว โอ้โหเหลือ 0% ยางแตกแตกแล้วยางแตกแล้วไฟออกล้อละ เฮ้ยทุกคนดูดิ ใครที่ไม่เคยเห็น รถ drift ยางแตกนะครับตอนนี้นะ <laughs> ไฟออกล้อแล้ว แม่สงสัยต้องไปเปลี่ยนขอบล้อใหม่ จังหวะนี้บอกเลย โอ้โหยางนี่เหลือ 0% คือ drift จนคุ้มค่าจริงๆเรียกได้ว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เงินที่เสียไปนะครับในการซื้อยางเราต้องใช้ให้คุ้มนะครับเอาให้หมดโอเคมาครับทุกคนครับด่านสุดท้ายนะครับคืนนี้ มา Springstone ด่านที่ เท่าไหร่วะเนี่ยจำไม่ได้อีกแล้ว ช่างมันเลยครับอย่าไปสนใจเรื่องด่านเลย มาเรามาดู สไตล์การ drift ดีกว่าว่าสไตล์การ drift เนี่ยมันจะแบบว่า ไม่รู้ว่าผมจะเล่นเข้าตาทุกคนหรือเปล่านะครับ ก็อีกอย่างคือผมจะพูดว่าการ drift รถเนี่ยมันมีสไตล์คนละสไตล์นะครับไม่ใช่ผมพูดอะไรวะหมายถึง แต่ละคนจะมีสไตล์ที่เป็นของตัวเองนะครับบางคนอาจจะชอบ backward แม่งอย่างเดียวครับมันไม่ทำอะไร drift รถแม่ง backward อย่างนั้นแหละนะครับ บางคนชอบ drift แบบสไลด์เนียนๆก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับคือเนี่ยแบบเนี้ยคือแบบสไลด์ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับผมชิวๆครับ แล้วอีกบางคนเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบชอบแข่งกันครับชอบ drift แบบแข่งกับชาวบ้านชาวช่องเขาท้าชาวบ้านชาวช่องเขาไปทั่วนะครับ คือนี่แหละครับ แต่ละคนจะมีการ drift ที่หลากหลายสไตล์แตกต่างกันไปนะครับเราจะมามองว่าคนนั้น drift กากคนนี้ drift ไม่ดี ไม่ได้ครับมันแล้วแต่ความชอบของคนนะครับ เกี่ยวอะไรวะ <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดคือผมก็แบบเพ้อนะครับทุกคนอย่าคิดมากนะครับคือวันนี้ผมนี่เพ้อเจ้อมากเลย นะครับ ก็ผมไม่อยากให้ทุกคนเหงานะครับเล่นไปพูดไปก็ทุกคนจะได้แบบรู้สึกมีเพื่อน เวลาดูไปก็จะแบบเพลินนะครับนะ ก็อย่ารำคาญนะครับอย่าเพิ่งรำคาญผม พี่มึงจะบ่นอะไรทำไมไม่พูดแบบ เกี่ยวกับเกมบ้างวะไม่พูดแบบเพื่อมันจะมีน้องแบบคิดอย่างนี้อยู่นะ จริงๆก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ครับผมไม่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูเหงานะครับ นะถ้าจะพูดถึงแต่เรื่องรถอย่างเดียวมันก็แบบ เอ้ยเอาจริงๆนี่ผมแม่งโคตรชิลเลยวะเล่นไปพูดไปแบบชิลจริงๆ <laughs> สมชื่อรายการจริงๆอ่ะดริฟชิวๆคือ backward แต่ละทีผมนี่นั่งพูดแบบอย่างนี้แหละ สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับแต่ในเกมนี้คือแบบ backward ไป5ทีแหละคือชิลมากผมนี่ชิลจริงๆโอเคครับทุกคนครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Supra นะครับหรือชื่อในเกม Wanderer L30 เอ้ยอ่านเอ้ยไม่ใช่หรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิป Toyota Supra คันนี้นะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนั้นก็รอติดตามมาได้เลยครับนะเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ เร็วที่สุดนะครับสำหรับรถที่ทุกคนขอมานะครับโอเคครับก็วันนี้ขอตัวขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ